ช่วง Yamaha Road to the World Class สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Yamaha ศึกโมโตจีพีรายการ ไทยแลนด์ กรังด์ปรีซ์ สองพันยี่สิบสอง กำลังจะเปิดฉากขึ้นในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ที่จังหวัดบุรีรัมย์ ในส่วนของ ยามาฮ่า ประเทศไทยยังคงเตรียมกิจกรรมต้อนรับแฟนความเร็วแบบจัดเต็ม เหมือนกับศึกโมโตจีพีที่บุรีรัมย์ สอง ครั้งก่อนหน้านี้ ในปี สองพันสิบแปด และ สองพันสิบเก้า โดยในส่วนของสแตนผู้ชมนั้นทาง ยามาฮ่า ร่วมกับสนามช้าง International Circuit ปรับ Rossi Stand ซึ่งเป็นสแตนระดับ สองพัน ที่นั่ง ตั้งอยู่บริเวณทางตรงโค้ง สิบเอ็ด ต่อโค้ง สิบสอง ที่ใช้ใน สอง ครั้งแรก มาเป็นกวาตาราโรสแตน เพื่อรองรับกองทัพแฟนความเร็วสีน้ำเงินในครั้งนี้ พร้อมกับรับของที่ระลึกสุด Exclusive ในการเข้ามาให้กำลังใจนักบิดแชมป์โลกโมโตจีพี อย่างฟาบิโอกวาตาราโร และ rookie โมโตทูชาวไทย อย่างเคมินคูโบะ ขณะเดียวกันทางสนามยังได้ปรับปรุงห้องรับรอง วี ไอ พี บริเวณแกรนด์สแตน สำหรับรองรับแฟนความเร็วยามาฮ่าพันธุ์แท้เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีการยืนยันจากคุณพานุพลกิติคำรณ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ด้านการขายและการตลาด บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด กับกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ที่พร้อมต้อนรับแฟนยามาฮ่าในศึกไทยแลนด์กรังด์ปรีซ์ครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่ทางบริษัทไทยยามาฮ่าเองเนี่ยให้การสนับสนุนการจัดการแข่งขัน โอ อาร์ Thailand MotoGP ครั้งนี้นะครับ ทางยามาฮ่าเองนะครับก็มีโปรโมชั่นสำหรับแฟนๆ โดยเฉพาะผู้ที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์อย่างยามาฮ่าเองนะครับ สามารถเอากุญแจรถมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าเองเนี่ยไปที่ All Ticket ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกๆ สาขานะไปซื้อได้รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็อยากเรียนเชิญทุกๆคนครับที่ไปชมหรือว่าไปเชียร์ MotoGP แล้วเนี่ยก็แวะไปที่โซนของ Test Riding ของ Yamaha ไปสัมผัสกับรถ อี วี ใหม่ของเราด้วยนะเรียนเชิญครับ